เพื่อบำรุงรถคุณแต่ง ขอมอบกองทุนกองที่หกมอบ
ขั้นตอนมอบ
สมทบกองทุนธนาคารบุญทานทองทานน้ำใจ
ทุนการกุศล ให้กับหมู่บ้าน
และขอมอบกองทุนกองที่เจ็ดมอบเพื่อบำรุงชาปนสถานขอเรียนเชิญผู้ช่วยตาลภูกันรับมอบทั้งสามกองทุน
ที่ลูกสาวเนอะมาจากญี่ปุ่นนะคะ
มวยดีเนาะ
จากกรุงเทพจากหลายที่เนาะ
นะครับบางที่นี้เปิดเจอกับประหลวงออกมาเพราะว่าประหลวงนี่เป็นประธาน คณะกรรมการทุกฝ่ายโดยตำแหน่ง ต่อไปขอมอบรางวัลเลขอายุหมายเลขเจ็ดเก้าติดที่ดอกจันท่านผู้มีเกียรติตอนนี้นะครับขอ ท่านได้โปรดสังเกตดูที่ดอกไม้จันทร์มีหมายเลขเจ็ดเก้าติดอยู่หรือว่าท่านโชคดีขอเรียนเชิญออกมารับรางวัลเลขอายุ ของทางแม่วิปัสใจอินตะหมายเลขเจ็ดเก้า ออกทางไหนเอ่ย ความพร้อมทางด้านโต๊ะฐานพระบังสุกุลเป็นที่เรียบร้อย
ยกมือไหว้พร้อมกัน
ลำดับต่อจากนี้ไปนั้นก่อนจะได้เข้าสู่ลำดับขั้นตอนพิธีทางพระพุทธศาสนาในการทอดพระบังสุกุล สำหรับจำนวนพระบังสุกุลซึ่งคณะเจ้าภาพจัดขึ้นนับคร่าวๆประมาณห้าสิบกว่าผืนนะครับ พร้อมแล้วจะขอได้รับเกียรติจากตัวแทนท่านผู้มีเกียรติและญาติ จำนวนประมาณห้าสิบกว่าท่านเป็นเกียรติเป็นตัวแทนในการทอดพระบังสุกุลถ้าหากว่าบริเรียงลำดับในเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิยศและตำแหน่งรวมถึงกระผมได้อ่านรายนามรายชื่อท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่พลาดไป กราบขอได้รับการอภัยจากเจ้าของรายนามรายชื่อทุกท่านมาณโอกาสนี้ บัดนี้พร้อมแล้วจะได้เข้าสู่ลำดับขั้นตอนพิธีทางพระพุทธศาสนา ในการทอดพระบังสุกุล ในนามของคณะเจ้าภาพจะขอได้รับเกียรติจากตัวแทนญาติและท่านผู้มีเกียรติดังรายนามดังต่อไปนี้ ท่านแรกขอได้รับเกียรติจากพ่อเมืองเขื่อนคำประธานผู้สูงอายุตำบลพานทอง ขอเรียนเชิญครับ ท่านที่สองขอได้รับเกียรติจากพ่อหลวงทองสุขแก้วใหม่ ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ท่านที่สาม
ถือไว้ก่อน
ขอเรียนเชิญพ่อหลวงสมพรปั้นรูปให้เกียรติเป็นตัวแทนลูกหลาน ทำพิธีในการทอด พระบังสุกุล ขอเรียนเชิญพ่อศรีเมืองโนแก้ว ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อแหลงโนแก้ว ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุรินทร์สมประสงค์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่วิรัตกามะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สง่าเรืองศรีท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่จำลองมาคำท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่มานัส เตรียมพรท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ขอเรียนเชิญครับ ขอได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่สมเพชรวงสายท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ขอเรียนเชิญครับ ขอได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่สุชาติศิริลักษณ์ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า ให้เกียรติในการทอดพระบังสุกุล ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ สมพลทำของดีท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ณรงค์พรหมาท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณบุญทาปูกัน ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณบรรจงเหลี่ยมแก้วรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานทอง ขอเรียนเชิญ พ่อหลวงวิมล แก้ววงเขียว จากอำเภอเวียงป่าเป้าขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อปุ๊กนันตะจากอำเภอเวียงป่าเป้า ขอเรียนเชิญพ่อแก้วจำธรรมจากอำเภอเวียงป่าเป้า อ่านผิดไป กราบขอได้รับการอภัยคนเขียนคนหนึ่งคนอ่านคนหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญพ่ออาจแก้ววงเขียวจากอำเภอเวียงป่าเป้าชุดนี้เป็นชุดญาติจากอำเภอเวียงป่าเป้า ขอเรียนเชิญคุณสุตราปทุมวัน บ้านสันสลีขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญแม่จันฟองแก้วเป่งบ้านห้วยซ่านพระปรา ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญแม่มาลีอินต้าวงบ้านห้วยซ่านทับพลา ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณสุขคำปั้นรูป บ้านใหม่ทุ่งก่อ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญพ่อบุญเรืองสิงห์อ้าย บ้านใหม่ทุ่งก่อขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยทัพทิมแก้วใหม่ เป็นเกียรติเป็นตัวแทนในการทอด พระปักสุโกล ขอเรียนเชิญผู้ช่วยสมทรง สุทธการ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยธีระ ธรรมชาวนาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ขอเรียนเชิญจ่าสิบเอกนพรุษศรียอดบ้านน้ำลัด ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยพิเชษศรีสุวรรณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ขอเรียนเชิญผู้ช่วยสองเมือง สุขสวัสดิ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ให้เกียรติในการทอดผ้า ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยถนอมคำตุ้ม